อ่ะ อาปากอาปากแล้ว อาปากแล้ว อ๋อ โอ้ยมึงกันเนาะ
เต็มที่แล้ว
นอนสบายเลยเว้ย
เต็มที่แล้ว
ไม่หรอกโอ้โห กินนี่ได้
เอาไปไม่กิน
กินไหม
ไม่กิน
นอนโคนคือคนอ้วนเนาะ
นี่เหรอ
นอนโคน
นอนกิน
นอนกิน
นอนกินเลย
ดมก่อน
ดมดูก่อนเว้ย ยังไงพอได้ไหม โอ้ยมึงนี่
เจ็บแก่เจ็บ
สบายเกิน เน้นถ่ายพระจันทร์ สบายเกิน
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับผม
จะซื้อโทรศัพท์ให้นี่ หลวงพี่บอยใหม่เอาชัดๆเลยเนาะ
ครับ ครับ มีการติดสินบนด้วยเว้ย ต้องผ่านผมนะผมว่าผมเป็นนายหนา
อ้าวมันต้องชัดๆเองเนาะ
ผมเป็นนายหนาซื้อของ
เอ้ยมึงไม่
เอาถือไว้
ถ่ายจอเดี๋ยว
เอาเขาเรียกเมื่อกี้นี่ไง
เอาได้ยังไงจะเอากี่ยัง
โอ้
ฮะ
อ่ะลงไปน่ะ
ยัง
โอ้กำลังจะได้แล้วนี่
ไงหรอก กินไหมเหรอ
เก็บของก่อนอาจารย์เก็บของยังนี่
โอ้ยกูเสร็จแต่วัน
โอ้เก็บเร็วเถอะ
อันนี้ป่ะ ไม่ตกลงจะกินหรือมึงจะนอนเนี่ย เอาดีๆเอาดีๆลูกอ่ะ อาปากอาปากแล้ว อาปากแล้ว อ๋อ โอ้ยมึงกันเนาะเฮ้ย ตะเดือเอ้ย แต่นี่คมบีบท้องอะไรเมื่อวานเนี่ย ลุกขึ้นยิ้มให้อย่างเดียวเลย
บีบแรงนี่
นั่นดิแกมันเขี้ยวเนาะแกยุ้มไปยุ้มมาแกมันเขี้ยวก็
มันเยอะ
<laughs> บีบ
มันเป็นเด็กเนาะ
นั่นเด คือเขาเชื่อใจเชื่อคนเดิมเลยอ่ะ
เดิมสนิทละจนสนิทเลย
นั่นเด
แต่ก่อนนี้สงอยู่มันเจ๋ง
ใช่กับแกง
เดี๋ยวนี้จอไม่ยิ้มแล้ว นานๆจะยิ้มที
นานๆโยมก็บอก อาจารย์ให้จ๋อยิ้มหน่อยบอก
โอ้
ไอ้กันไม่อยากให้มันยิ้ม
ยิ้มใช่แหละ
ไอ้โยมมันชอบอยู่แต่ เดี๋ยว โอซาเอานี้มาให้อ่ะขอแกเนี่ย เขาบอกว่ามันทุกเม็ดนะจ๋อ เปิดมาเป็นไง โอ้โหถั่วทุกเม็ดเลยเห็นไหมเนี่ยโกหกทั้งเพลูกโอ้ยบอกมันทุกเม็ดว่าถั่วลิสงอบเกลือมันทุกเม็ด โกแก่
นั่นเลยเนาะ
นอนสบายสบายเลยเองเนี่ย
แนวที่พันหูมาให้นะ
อ่ะจ๋อไม่กิน จ๋อไม่กิน